ไสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง สมยาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอลวงแห่งไทยสารประโยชน์ของชาติและปวงประชา สวัสดีค่ะครูกัลยายอ,อุสวรรณสอนวิชาศิลปะทัศนศิะิะอยู่ที่นี่มาประมาณ28ปีถามว่าประทับใจอะไรก็มันผ่านมามากมายหลายอย่างนะคะสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือในยุคสมัยก่อนเนี่ยสิ่งที่ได้เห็นก็คือความสัมัคคีความปรองดองช่วยเหลือเพื่อกลกันของคณะผู้บริหาร คณะครูผู้ปกครองและนักเรียนนะคะที่เราพยายามหล่อหลอมล,ล,ลูกศิษย์ให้ได้ดีตั้งแต่อดีตซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยฝั่งเราเนี่ยฝั่งเตรียมพัดนนเนี่ยยังไม่เป็นที่ยอมรับของฝั่งอีกฝัง่งหนึ่งเท่าไหร่นะนะคะแล้วมันก็ค่อยๆได้รับการพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น<ม>เด็กเตรียมพัดณยุคหนึ่งมาถึงยุคหนึ่งเนี่ยเป็นที่ยอมรับ ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมกริยามรารยาระเบียบวินัยเป๊ะแล้วก็เรื่องของการเรียนก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงน,นั้นนะคะเตรียมพัดนนเนี่ยไม่ได้เป็นด้อยเลยเป็นหนึ่งในตองอูและยิ่งม,มาถึงยุคนี้นะคะอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าเตรียมพัดนนนี่ยัยิงย่งที่สุดเลยนะคะดัะนั้น ที่ภูมิใจเถอดว่าลูกได้เป็นหนึ่งในเตรียมพัฒและจากสามต่อในฐานะเราเป็นนักเรียนของเตรียมพัดส่งต่อรุ่นน้องให้เป็นที่ยอมรับของสังคมได้อย่างไรอันนี้ากไว้ด้วยนะครับสวัสดีค่ะครูชื่อนางสาวสุภาพวงปินสอนวิชาภาษาฝรั่งเศสครูคย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนนี้เมื่อปีพุทธศักราช2540 ครูบป็จุร์แรัชการครั้งแรกที่โรงเรียนวัดปากน้ำวิทยาคมกรุงเทพมหานครตอนย้ายมาใหม่ๆนะคะเพราะยังไม่ได้สอนภาษาฝรั่งเศสเพราะว่าที่โรงเรียนยังไม่มีวิชาภาษาฝรั่งเศสแล้วครูก็มาเปิดนะคะเมื่อเด็กมีเด็กสนใจอยากจะเรียนก็เลยร่วมกับท่านผู้อำนวยการในยุคนั้นเปิดวิชาภาษาฝรั่งเศสให้กับพวกนักเรียนเมื่อปีพุทธศักราช2547ค่ะ สำหรับน้องๆคุณครูเพื่อนร่วมงานนะคะก็อยากให้ทำงานกันด้วยความสุขะคะ่ะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะไม่เอาเปรียบกันนะคะสำหรับพวกลูกศิษย์นะคะก็อยากให้นักเรียนเป็นคนที่มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะใช้เทคโนโลยีในยุคนี้ให้ให้เป็นประโยชน์ในการที่จะศึกษาเรอเรียน,นะคะ่ะ จริงก็มีหลายๆเรื่องนะคะความทรงจําที่ดีทั้งกับทั้งเพื่อนร่วมง,งานแล้วก็ทั้งกับนักเรียนนะคะไม่ว่าจะตอนสอนวิชาภาษาอังกฤษหรือว่าวิชาภาษาฝรั่งเศสนะคะก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีกับนักเรียนนะคะให้ความร่วมมือในการเรียนการการสอนนะคะสาหรับพวกเพื่อนร่วมง,งานนะคะตั้งแต่ภูมาอยู่ที่นี่ครั้งแรกก็ได้รับ ความเอื้อนดูช่วยเหลือจากพวกพี่ๆนะคะแล้วก็น้องๆนะคะในการทำงานซึ่งทำให้งานของครูเนี่ยนะคะได้ประสบความสำเร็จมาจนถึงปัจจุบันนี้นะค่ะสวัสดีค่ะครูชื่อสุรีสิริปัญญวงศ์สอนในรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นหม .5 ระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ราชการจนกระทั่งถึงกเกษียณอายุราชการก็รวมทั้งหมด36ปีแต่ถ้าหากว่านับเวลาที่ได้มาอยู่ที่เตรียมพัฒนนของเราก็ประมาณ7ปีกับอีก2เดือนถึงแม้นว่าจะได้มาอยู่ในระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่แต่ก็รู้สึกว่ามีความรักและผูกพันเนื่องจากว่าเป็นสถานที่สุดท้ายในการมาปฏิบัติหน้าที่ราชการ นอกจากความรักความผูกพันแล้วยังมีความรู้สึกภาคภูมิใจอยู่ลึกๆเพราะว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเตรียมพัฒนนที่ได้มาร่วมพัฒนาทั้งด้านการศึกษาและงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมทําให้โรงเรียนของเราได้รับรางวัลพอสมควรถ้าถามว่าอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆครูรุ่นใหม่บ้างในฐานะที่เป็นครูรุ่นพี่นะคะขอฝากสักเล็กน้อยค่ะขอให้น้อง คิดเสว่าโรงเรียนเตรียมพัฒนนของเรานี้เป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งของเราอาจจะเป็นบ้านหลังที่สองก็ได้ถ้าน้องๆมีความรักบ้านที่อยู่อาศัยยังไงก็ขอให้รักเตรียมพัฒนนของเราอย่างนั้นและคิดเสว่ารักเรียนของเราเป็นเหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนหลานของเราเรารักน้องรักลูกรักหลานของเรายังไงก็ขอให้รักลูกศิษย์ของเราอย่างนั้นแล้วน้องจะเกิดความรัก ความเมตตาและมีความสุขในการทํางานสุดท้ายนี้ขอขอบคุณโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีที่ได้มอบชีวิตมอบประสบการณ์ดีๆในการปฏิบัติหน้าที่ที่สถานศึกษาแห่งนี้และขอขอบคุณคณะผู้บริหารที่ดูแลเอาใจใส่และให้ความเมตตามาโดยตลอดขอขอบคุณเพื่อนครูบุคลากรทุกท่าน ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีขอให้คําชี้แนะแนะนําให้คําปรึกษาและคอยช่วยเหลือจนกระทั่งการปฏิบัติหน้าที่งานทุกอย่างได้สําเร็จรุว่วงดีขอขอบคุณจากใจจริงค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะครูชื่ออรพินจตประเสริฐสอนวิชาภาษาอังกฤษอยู่ที่นี่มาก็16ปีแล้วค่ะ,ะสิ่งดีๆนะฮะที่อยู่ในรั้วเตรียมทัดนนก็คือ ประทับใจเรื่องความรักนะคะความรักจากทุกทุกข่านเลยค่ะตั้งแต่คณะผู้บริหารเพื่อน่วมง,งานคือครูแล้วก็ตลอดจนน้องประจำนตนักง,ง,งานนักการพยาดงแล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะ,ะความรักที่ที่ได้มานะะั้นมันมันก็เหมือนกับอากาศนะที่มันอยู่อยู่ทข้วไปแต่เรามองไม่เห็นแต่เรารู้สึกดีจริงๆคะดีเสมอมาเลยค่ะ จริงๆแล้วว่าก็เราทำยังไรก็ได้ทำทุกวันให้มันมันสนุกแล้วก็มีความสุขในสิ่งที่เราทำอะค่ะ สิ่งใดกำหนดไว้ฉันก็ยังไม่เข้าใจอาจมีรู้คำตอบสิ่งที่เคยสงสัยแต่สุขใจหนักกันอยากขอบคุณทุกสิ่งขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเราอยากขอบคุณทุกสิ่ thank